นี่ค่ะ อย่าปลูกเยอะค่ะ สมัยก่อนนะไม่มีจะกิน สมัยนี้กินไม่ทันผักเยอะมากดูสิคะ วันนี้ใส่ชุดสวยนะคะคุณแม่
วันนั้นที่ซื้อมาหลายๆชุดเหลือกี่ชุดเป็นของตัวเอง
แค่ชุดเดียวนี่แหละ
ไม่เอาไปใส่เบิด
อีเพชรไอ้ภาพไอ้ผ้า
เออ
ป้าจำแจวเลย ทำไมข้าวเหนียวแข็งอ่ะ
แข็งเลยบ่สุกเนาะมันก็แข็งด้วย
อืมแข็งพี่ก็
มันบ่สุกนะ
ไม่สุก เก็บพริกพอแล้วเหรอ
พอแล้วเอาผักมั่งเดี๋ยวผักจะกินไม่ทัน
อืม
ตอนนี้เริ่มเริ่มโตเต็มที่แล้วจะออกดอกแล้วจ้า
เออ ถ้าออกดอกก็เอาไปทำพันธุ์อีกใช่ไหม
อันไหนออกดอกก็เอาไว้ทำพันธุ์อันไหนยังไม่ออกก็เก็บไปกินได้เลย
อะไรอ่ะพี่ลิน หนอน เอาละสิ
มันก็เริ่มไงมันเริ่มรู้แล้ว
กินไม่ทันหนอนละจ้า
หนอนมันก็มี จี พี เอส นะ
หนอนมาไหนไหนขอดูหน่อยพี่ลินใบมันจะหงิกใช่ไหม
ใช่ใบมันมันห่อตัวมันไง
อืม
คือถ้าที่มันมวนใบพอว่ามันต้องห่อตัวจาก
เอา เออหนอนกินได้เราก็ต้องกินได้
ชาวสวนเกษตรอินทรีย์เขาก็ใช้วิธีเด็ด ทิ้งทำลายนิดๆหน่อยๆไป
โอ้โหนี่ร่องรอยการทำลายล้างของคุณกำภูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
เราก็ตัดรากทิ้งบ้าง เพราะว่าไม่งั้นไอ้ต้นเล็กๆมันไม่ไม่ไม่ได้โอกาสโตไงเราต้องถอนรากถอนโคนออกมาแล้วก็ตัดเอา
อืม นี่ค่ะอย่าปลูกเยอะค่ะปลูกเยอะแล้วปัญหาคือกินไม่ทันพริกก็กินไม่ทันผักกาดเขียวก็กินไม่ทันสมัยก่อนนะไม่มีจะกินไม่มีจะกินสมัยนี้กินไม่ทัน <laughs> ฟังแล้วดูดี
เราไม่ได้เก็บไปขายไง
ฟังดูดีเนาะ
จริงๆถ้าเก็บไปขายได้ก็ได้อยู่นะ
เออ
กำละสิบบาทสิบบาทเนี่ยแต่ว่าเราเอาไปแจกดีกว่าแจกฝาก
เอาเอาไปฝากดีกว่าเนี่ยกำเนี่ย สวยนะนี่
เออ
เก็บแป๊บเดียวได้ขนาดนี้ละ
ก็ดูสิเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยผักเยอะมากดูสิ ดู
ดูดิ เออเก็บไปฝากด้วยเนี่ย
ผักผัก
เยอะมาก
ผักดีมากแล้วพริกอ่ะแม่พริกแม่ โอ้โหสุดยอดเลยพริกอ่ะ ดกมาก
นี่ไงพ่อใหญ่แหวงไปไหนอ่ะ โอ้อาบน้ำแต่งรอแต่เช้าเนาะ
วันนี้ใส่ชุดสวยนะคะคุณแม่
อาบน้ำลุกขึ้นอาบน้ำแต่เช้า
วันนั้นที่ซื้อมาหลายๆชุดเหลือกี่ชุดเป็นของตัวเอง
อืม
แค่ชุดเดียวนี่แหละ
ไม่เอาไปใส่เบิด
ให้เขาคนละชุดเด้
ให้ใคร
ไก่อีเพชรไอ้ภาพไอ้ผ้า
เออ โอ้ ไอ้ที่ซื้อมาหลายๆชุดเหลือชุดเดียว
จ้ะ
เอ้าก็ต้องไปซื้ออีกทันตัว
มีเงินก่อน
นี่มี เอฟซีเขาแนะนำมาแม่
นะ
เขาบอกว่าเอ่อให้แม่ใส่อย่างเงี้ยธรรมะทแมงดี
มีเงินก่อน
ฮะ
มีเงินก่อน
มีเงินก่อน
สิ้นเดือนนั่นแหละ
โอ้มาเป็นตาเรือตน
ร้านนี้เขาไม่อยู่แล้วสิแม่
วะ
เออ
เขาไม่ได้มาตรงที่โรบินสันแล้วอะ
เขาไปไหนอีกแหละ
เขาไปเรื่อยๆค่ะแม่
เออ
โอ้
แต่ถ้าแม่อยากได้อ่ะเดี๋ยวโทรบอกให้เขาเอามาให้
อ๋อ
เขาเป็นแฟนคลับยายทองนาค
ไปเองก็ได้เนาะ
อืม
เออเดี๋ยวต้องโทรถามว่าเขาอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะเขาออกร้าน
เออเขาก็ไปขายทุกวันนั่นแหละแต่เขาจะตะเวนไปขายเรื่อย
เขาก็ไปหาขายทุกวันเลย
แต่แม่
ๆอืม
เอฟซี เขาบอกว่าให้แม่เลิกนุ่งผ้าถุงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบชายผ้าถุงล้ม
แม่น
แม่นไหม
แม่นมันมาลุมาละมันมาลุมาละ
มันมาลุมาละ <laughs> คืออะไร
คือมันหอบหน้าหอบหลัง
อืม เออ
อ๋อมันหอบหน้าหอบหลังแล้วดูสวย
อย่างนี้ธรรมะทแมงกว่าเนาะ
อย่ามันไม่เคยนุ่งกางเกงเลย
แต่มันมีอยู่ชุดเดียวไงเข้าใจป่ะอันนี้แบบเนี้ยมีชุดเดียว
เดี๋ยวล้างให้พร้อมทานเลยนะคะ ผักนี่ก็จะล้างฝุ่นล้างอะไรออกให้พร้อมทานได้เลย จ้า เดี๋ยวเอาไปทำน้ำพริก ผักก็ปลอดสารอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็ล้างฝุ่นล้าง อะไรล้างผงออกนะคะแช่แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ฝุ่นเขาออกจากใบเพราะเราจะกินสดนะคะ อู้เยอะแยะ เยอะแยะมากมายค่ะ อือหือ นี่ทำอะไรคะเนี่ย
น้ำพริกขี้กา
เฮ้ยชอบ
ชอบใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยดีดี
น้ำพริกขี้กา
ชอบมากเลยค่ะ
สูตรยายทองนาค
เอออันนี้มีมะเขือเทศด้วยเหรอคะ
ใส่น้ำใส่มะเขือเทศด้วยก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะถ้ามีมะเขือเทศใช่ไหม หอมแดง แล้วอันนี้ล่ะคะ
ข้าวต้มครับข้าวต้มวันนี้จะ
อ๋อ
อยากกินข้าวต้มเบาๆมันนึ่งในข้าวเหนียวกินกับแจ่ว
ตกลงจะกินยังไงคะ
ก็แล้วแต่ความชอบเอาตามถนัดไง พอยัง อันนี้พอยัง
โอ้โห
เฮ้ยแต่แป๊บเดียวกินหมดนะนี่
จริงว่าอ่ะอ่ะอ่ะ
ทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปเด้อพี่น้อง
ต้องกวาดทุกเช้าเลยเหรอพี่ลิน
โอ้เมื่อเช้าลมแรงวนวนขาจะลงมาน้อยเดียว
ดูวิธีการทำความสะอาดสวนนะคะก็คือต้องปัดเศษใบไม้ กิ่งอะไรต่างๆ
นะครับ
แล้วละเอียดไหมคะเห็นไหมคะ
เราต้อง
มันอยู่ใต้นู้นก็ต้องเล็มออก
ตกแต่งมันหน่อย พอตกแต่งมันก็สวนก็จะสวย
อ๋อ ต้องดึงออกนะ
มันเพิ่งเสร็จยา
อืม นี่เป็นเคล็ดลับที่จริงๆหลายท่านก็ทำที่สวนได้นะ
แต่บางที่พวกนี้มันมันมีความสุขนะ ตื่นเช้ามาเราก็อยู่กับต้นไม้เนี่ย ไอ้นี่ไอ้ตัวน้ายาวเราก็ตัดเล็มเหมือนเราตัดผมอ่ะ
เหมือนตัดผมเลยอะ
โอ้โหนี่จะได้นะ
เอ้ยเอาไว้กินได้ยัง
ไม่ใช่ไปไปปลูกได้เลยนี่
อ๋อ
เนี่ยถ้าเราตัดเนี่ยเราก็ไปทิมได้เลย
เอ่อตกลงมะละกอพี่สำลินมันจะออกลูกไหมคะคิดว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียคะ
ออกเลยนะนะ
อันนี้คือออกแล้วใช่ไหม
นี่มันดอกมัน เฮ้ย ให้รู้ก่อนไหมเนี่ย
มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เนี่ยมันน่าจะรู้แล้วเนี่ย
อยู่ๆก็ขึ้นมาเองใช่ไหมต้นนี้
นะมีใคร
มีใครโยนโอ้จะมีใครนอกจากคุณแม่
โยนมาแน่นอน
แม่ทองนาคทั้งนั้นละค่ะที่ประเภทโยน
แต่แม้แม้เขาโยนเอามือเขาเย็นนะ
เอ้ย
โยนไหนก็ขึ้น
โยนแล้วขึ้นตั้งใจปลูกแล้วตายอ่ะแต่แม่เขาจะกินแล้วก็โยน
แต่ใบนี้ถ้าเกิดเราเห็นแข็งๆเราตัดได้
อืมอย่าอย่าตัดทั้งใบนะ
อย่าไป ถ้าตัดทั้งใบมันจะเสีย
อ๋ออันนี้ดีเอ้ยสวยเหมือนเดิมเลย
เราก็เล็บ ใช่ครับเราต้องเล็บให้เหมือนไปเขา
อ๋อ
ดูดูดูแวบเนี่ย
เออมันมันทำไมอ่ะมันโดนอะไรไม่รู้นะ
ถ้า มันที่มันโดนโดนโดนอะไรมั้งอะเนี่ย
อ๋อแดด
ถ้าเราไปตัดปุ๊บมันก็กอมันก็จะบาง
ไหนลองแต่งให้ดูสักใบเนี่ย
อันนี้
ใบสวยเลยเนี่ยใบแห้งก็หายไปเลย
ใช่ครับเนี่ย ใช้ใบแห้งก็ใช้
ส่วนที่ใบที่มันแห้งก็อย่างเงี้ย
อย่างนี้อันเราอาจจะตัดให้มันแหลมๆให้มันใกล้เคียงกับใบก็ได้
โอ้โห ได้ความรู้ในการทำสวนด้วยนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแล้ว
โอ้ย
พ่อครัวยังไปไม่ถึงไหนอ้าวข้าวเหนียวไปแล้วหนึ่ง
ข้าวเหนียวไปแล้วหนึ่ง เสร็จไปแล้วหนึ่ง
อันนี้คือแค่อุ่นนะคะ ถัดไปค่ะมาคั่วพริกคั่วให้มันหอมหอม
หลายท่านเห็นแล้วก็มีคำแนะนำ อ่ะเดี๋ยวจะทำตามเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวคั่วแบบพริกให้ไหม้ไปเลย อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นดำๆอ่ะ ไม่อยากให้เป็นดำๆให้มันนิ่มแต่ว่าดำๆคนเยอะๆได้ไหมคะ
ได
เดี๋ยวเดี๋ยว้เขาช่วยแล้วกันอะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยดีไหมหรือไม่ต้อง
ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
อยู่เฉยๆโลด
คนบ่อยๆให้นิ่มๆไม่อยากให้ดำมากไงไม่อยากให้กินดำ
เอาดำก็ดีอยู่ตัว
บ่ดำดำบ่ดีดอก
โอ้ยไก่
ดำแล้วไม่อร่อย
คุณเคยเห็นไก่ดำไหมล่ะขึ้นโต๊ะจีนเด้
<laughs> เต
เออ
เออเออเออ
อ๋อวันนี้เอาแบบนี้เลยนะฮะ นี่
นิ่มนะ
เอาแบบอย่างนิ่มโอ้หอมโอ้ยแค่ได้กินก็ชนะเลิศแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับแก้วขี้กา ทำง่ายๆ สไตล์ผมจะตำไม่แหลกมากนะครับ ใครอย่าเอ่อแฟนๆอย่ามาติว่าตำพริกบ่แหลกด้วยครับเจตนา ให้มีพริกเบไปเบิงไปตอนกินนะมันงามดี
ไม่ใช่ ไม่ได้ต้องแหลกไม่งั้นกลิ่นมันไม่ออกพี่กำภูกลิ่นหอมกระเทียมไม่ออก
ไม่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  คำว่าแหลกคือ ไม่แหลกจนกระทั่งเละนะ
เอาเปลือกกระเทียมออกดำๆอ่ะ
เข้าใจไหมอ่ะ
เปลือกกระเทียม
นี่คนเขาพูดนะ
ฮะ
ทำกับข้าวทีไรทะเลาะกันทุกทีเลย คุณกับผมเนี่ย
ความเห็นไม่ตรงกัน
มันยังไง ฮะ มันยังไงพอทำเสร็จจะกิน เป็นไงไม่เหลือ หมดเกลี้ยง นี่ครับ
แหลกแล้ววันนี้
หลักๆน้ำปลาร้าแม่ทองนาค
อืม
ฮัลโหล กินข้าวไหม
โอ้เก้าโมงนะเขากิน อ่ะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคลงไปเลยจ้ะ
ช้อนเดียวพอนะฮะสำหรับผมพอเอาช้อนเดียวพอ น้ำปลาสักนิดนึงเพื่อความหอม
อืม
แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึงนะจ๊ะ
มีมะเขือเทศแล้วก็ยังมีมะนาวอีกอ่ะ
หน่อยหนึ่งเอากลิ่นเอากลิ่นเอากลิ่น
อืม
เอากลิ่นความหอม ของมะนาวมะนาวทำอะไรมันก็อร่อยนะเพราะว่าความหอมของมะนาวเนาะ
จริงๆถ้าไม่ใส่อะไรเลยใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ก็ได้ครับถ้าด่วนๆรีบๆก็ เนี่ยฮะมันก็จะข้นๆหน่อยนะ พ่อใหญ่แหวง บ่ต้องมีน้ำเนาะ
อืม
เออ
พ่อชอบใส่น้ำร้อนไหม
นี่
บ่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่นะ
ปั๊บพริกขี้กะ
น้ำปลาร้าใส่แล้วติ
ใส่แล้วเรียบร้อย
เขาใส่นิดเดียวเองนะพ่อ
ฮะ
จะกินขนมจีน
ว้าย อุตส่าห์ทำข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวสวยที่กินขนมจีนวะสั่น
ข้าวต้มข้าวเหนียวอีกแหละ
ข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวสวยแต่แม่ไม่เอาเอา
ขนมจีน
ว่าที่กินขนมจีน
โอ้ ยคันสั่นกระบอยเห็ดตั้งแต่แรกแล้วไม่ไงท้องนาค
บอกเราอย่าเฮ็ดหลายอย่างหลาย
เออไม่ใช่ไม่บอกนะแม่เนาะ
กินง่ายๆกันแล้ว
อ่าลูกค้า ลูกค้าเสื้อสีเขียวอะค่ะ อาหารเสร็จแล้วนะคะพี่ลินล้างมือได้แล้ว โอ้นี่ นานๆได้กินทีนะ
นานๆกินก็เบาๆ
เบาๆนะคะ
ทานได้เลย
โอ้และนี่คือ
เป็ด
โอ้ยของมักของมักด้วยนี่
ล้วนเป็ดเอา เป็นจังไดระบาดที่นี่พ่อใหญ่แหวงมาพี่มาพี่ อ่ามีทั้งเป็ดทั้งไก่เด้มือนี่
แต่ลูกค้าถือจานมาแล้วค่ะ
อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็ดน้ำจิ้มไก่เนื้อ อันนี้แก้ว อันนี้ เป็ดไก่
พี่กำภู
แก้ว ขอบคุณครับ
ลูกค้าเขาเปลี่ยนใจแล้วนะ ลูกค้าเปลี่ยนใจแล้วนะ
มันเขาแล้วมันถูกตัวนี้
สุกแล้ว อ้าวกินข้าวต้มแล้วเหรอแม่
กินข้าวต้ม
อืม
<laughs> ที่แรกนึกว่าข้าวต้มเครื่องใช่ไหมล่ะ พอเป็นข้าวต้มกุ้ยก็เลยมักเลย
มันเขามันสุกว่ะ
โอ้เขาอุ่น
ข้าวอุ่นเฉยๆ
ไอกินขั้นสุก
อุ่นอุ่น
พูดตามไปอีกแล้ว
อุ่นก็ไม่สุกอะพ่อ
อุ่นแล้วมันบ่สุกอ่ะ
มันสุกแล้วพ่อใหญ่แหวง
มันแห้งหรือเปล่ามันแข็งเปล่า
มันอุ่นตั้งนานแล้วมันก็เย็นแล้วดิ
เขาอ่อนพ่อปานใน
อุ่นแต่ไม่นิ่มเหรอ ป้าจำแจวเลย
อืม อืมสั่นนะ
อยากกินข้าวเลย
ขอบคุณค่ะอุ้ยแต่มันแข็งจริงนะข้าวเหนียวอ่ะ
เหนียว
ทำไมข้าวเหนียวแข็งอ่ะ
ฮะ
แข็งเลยบ่สุกเนาะมันก็แข็งด้วย
อืมแข็งพี่ก็
มันบ่สุกนะ
ฮะ
ไม่สุกนะบางยืงนะ
เขาเหนียวเหมือนข้าวเหนียวเก้าที่หนึ่งตั้งเมื่อวานเลย
เออข้าวเหนียวเมื่อวาน
เหมือนเหมือนข้าวไม่สุกเลยเมื่อวานทำไมอร่อยอ่ะ
มันจะไม่สุกได้ยังไงก็มันเมื่อวาน
พี่เคี้ยวเคี้ยวดูมา ข้าวสวยไหมล่ะพ่อ
แซ่บเลย
พ่อยายแหวงเปลี่ยนเข่าเด้อบันเด้อ
ลูกค้าตีเฉยเลยว่ะ
<laughs> ยำเขาว่าได้เลยป่ะตาเขาเหนียวอ่ะ
ยำบ่ได้เลยว่ะ
โอ้ยบ่แม่นแนวหรอกพ่อใหญ่แหวงแซ่บเป็นอย่างเพิ่น
ส่วนคุณยายทองหน้าก็กินเป็ดกินไก่ไม่ได้ค่ะต้องไปคั่วไข่ให้ใหม่นะคะ
เอา
ลูกค้าเป็นไงคะลูกค้าร้านนี้
ได้บ่ โอ้ยลูกค้าร้านนี่เอาใจยากอยู่
<laughs>
เอาใจยากอยู่
ไข่มันก็คือเก่า
แน่
คืออย่าง
ไข่มันก็ปวดคือเก่า
แน่
เพราะว่าไข่มันก็เป็นไข่ไก่ไข่เป็ดเนาะมันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ใครก็ปวด เออ เออเออเอา
พี่เล่ เป็ดมันมาจากเป็ดกับไก่
ใช่
โอ้
มันก็ปวดเหมือนเดิม
ย
เอาผักมาให้ย่ายนะเออ
อืม ต้องอย่างกินผักดีกว่า
เออลืมเอาผักล้างยังอ่ะ
เออวาง รีบร้อยแล้วค่ะโปะไปเลยพอ
อืมกินผักดีกว่าทั้งนั้น
ผักอ่ะดี
เออ
ผักกระเจียวนี่ละดีที่สุดละ
เป็นไงหนูคั่วไข่แบบว่าอย่างไวๆเลยแม่
เออถ้าพอไม่ไม่ตักก็ลืมเลยถึงตักมันจะอยู่นั่ง
โอ้แขวดีอยู่เด้อนั่นน่ะแทะเป็ดในตอนบักใหญ่อยู่นั่นนะ
อืม
ใส่ว่ายำเข่าบ่ขาดเนาะ
เออท่านบอกข้าวเหนียวบอกแข็งปะเส ท่านบอกเป็ดเลย
แต่เป็ดเนี่ยสู้ตาย
โอ้ยพ่อกันเลยลูกค้าร้านนี้
พ่อก็ชอบเป็ดนะ
อืม
โอ้กินเร็วมากลูกค้ากิน
เราไปกินข้าวต้ม
แล้วเวลากินเวลากินไก่กินอะไรก็
เร็วมาก
กินแต่กระดูกเนี่ย
แทะเหี่ยนเอา
อืมใช่ครับ
ซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหลูกค้าเจ้านี้ จานที่สาม
คือมันมีหลายอย่างทำหลายอย่างแล้ว ก็กินแบบ รักพี่เสียดายน้อง
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ